I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมกับผม THLEDragon นะครับผม โอเคนะฮะวันนี้เราจะมาอยู่ในเกมอ่า Tales of Gaia นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ เป็นเกมมือถือที่ภาพสวยอะเนาะเออพูดเลยภาพมันสวยภาพมันน่ารักอะใช่ไหมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพูดเรื่องโซมุกนะฮะผมจะอธิบายเรื่องโซมุกโดยละเอียดเลยนะครับผมว่าโซมุกแต่ละเม็ดเนี่ยมันคืออะไรนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าควรจะใส่โซมุกยังไงดีนะฮะโอเค มาที่โซมุกเลยฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายแต่ละเม็ดเลยเนาะโอเคนะครับเม็ดแรก เอ ที เค ครับชื่อมันก็บอกแล้วครับผมว่า เอ ที เค ก็คือโจมตีนะฮะพลังเนี่ยไอเนี้ย เอ ที เค เนี่ยคือ เอ ที เค ทั่วไปนะครับผมซึ่งจะเพิ่ม damage ตรงตัวเลยเนาะก็คือเนี่ยเพิ่ม damage เท่านี้นะฮะโอเค เอ ที เค เนาะต่อไปเป็นมุก เอช พี ครับผมมุก เอช พี เนี่ยจะเพิ่ม damage เอ่อจะเพิ่มเอ่อจะเพิ่มเลือดเนาะจะเพิ่มเลือดตรงตัวนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเก้าแสนเห็นไหมเนี่ยคือลำเอนี่คือเลือดที่มันเพิ่มแบบตรงตัวเป๊ะๆเลยนะโอเคโซมุกเบรกนะครับผมโซมุกเบรกคือการเพิ่ม damage skill เอ้ยเป็น damage พิเศษสีฟ้าเนาะเป็น damage พิเศษสีฟ้านะครับสำหรับโซมุกเบรกก็เพิ่ม damage ตามตัวเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็ต่อมาเป็นโซมุก defense นะครับผม ดี อี เอฟ เนาะถูกเนาะก็คือเป็นเพิ่มเกราะตามจำนวนเหมือนกันเห็นไหมมันจะเพิ่ม damage ตามเกราะตามตัวหมดเลยเห็นไหมโอเคสำหรับเม็ดต่อมานะครับผมโซมุก hit hit ก็คือการโจมตีศัตรูให้โดนนะครับผมก็คือพยายามแบบใส่ฮิตเยอะๆนะครับเพื่อจะโจมตีคนที่มี เอ วี เอ เยอะเนาะฮิตก็คือเป็นคล้ายๆยังไงอะโจมตีแม่นน่ะแหละเออไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะพูดง่ายๆให้เข้าใจอะครับโอเคต่อมานะครับผมจะเป็นโซมุก เอ วี เอ เอ วี เอ ก็คืออัตราค่าหลบหลีกนะครับผมยิ่งใส่แนะนำว่าใส่นะควรใส่เลยพวกไอ้พวกเนี้ย เอ วี เอ เนี่ย hit เนี่ย hit เอ วี เอ คลิเนี่ยควรใส่นะสามเม็ดเนี่ยโอเค อี วี เอ ยิ่งเยอะยิ่งหลบหลีกเยอะนะครับผมแนะนำให้ใส่นี่นะฮะโอเคต่อมาเป็นโซมุกอ่าคลินะครับผมคลิก็เข้าก็คือมันก็บอกว่ามันคือคลิอะ damage แดงอะเนาะยิ่งใส่เยอะยิ่ง damage <coughs> ยิ่งใส่สูงขั้นสูงอัพเวลเยอะเนี่ยคลิยิ่งแรงนะครับหลังๆเนี่ยผมแนะนำเลยว่าควรใส่มากเลยสำหรับคลินะสำหรับใครที่จะเล่นสาย พี วี พี เนาะสาย พี วี พี ควรใส่คลินะครับผมยิ่งติดคลิเยอะยิ่งแรงโอ้โหผมเลือดเลือดไม่สนอะมันไม่สนเกราะไงใช่ไหมโอเคต่อมาเป็นทอสทอสตัวนี้ก็คือกันคลินะฮะกันคลิเนี่ยควรจะใส่คู่กับคลิถ้าคุณจะเล่นสายคลิคุณก็ต้องใส่กันคลินึกออกปะเพราะเลือดคุณจะน้อยนึกออกปะเนี่ยคุณต้องใส่ทอสไปด้วยเพื่อที่จะกันคลิคือโดนคลิเบาลงหรืออาจจะปัดป้องคลินะครับถ้าว่าคุณจะเล่นสาย พี วี พี นะผมแนะนำเลยทอสคลินะครับแล้วก็ อี วี เอ ใส่คู่กันสามตัว เนี่ยเห็นไหมสามเม็ดเนี่ยจะสำคัญสำหรับสาย พี วี พี เนาะ โอเค ต่อมาเป็น ดี เอ็ม จี คงที่นะครับผมก็คือเป็น damage คงที่เลย damage สีสีส้มที่ว่าเราตีเนี่ยเราตีธรรมดาเนี่ยเราตีธรรมดาเนี่ยมัน damage เขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาแบบขับรถก็ เหมือนเราบิดกระชากอะ แต่ถ้าเราใส่เม็ด ดี เอ็ม จี คงที่เนี่ยไป บิดแล้วมันก็ไม่กระชากมันก็คงที่อยู่งั้นน่ะนึกออกปะรอบมันก็ค่อยๆตกหรือไม่ก็คงที่เท่าเดิมอ่ะเนาะ โอเค ต่อมาเป็น def คงที่ครับผมก็คือกัน damage ที่ว่า กัน damage ฟ้ากัน damage ทุกอย่างคือตามที่ว่า ไอ้ตัวนี้จะดีนะ มันก็ดีแหละมันดีทุกเม็ดแหละ แล้วแต่เราจะใส่อ่ะใช่ไหม โอเค อันนี้ damage คงที่เลยนะครับมันก็บอกแล้วว่า damage คงที่ก็คือกัน damage เป๊ะๆเลยนะครับผมก็คือกัน damage กัน damage สีส้มหรือเปล่าวะสีส้มสีเหลืองอะแล้วเรานั้นนะฮะ โอเค สีส้มเหลืองฟ้าจะกันได้หมดรู้สึก แต่มันก็เบามันก็ทำให้ลมเบาลงอะเนาะ ต่อมานะฮะเป็นมุก เอ็กซ์ พี มันก็บอกว่า เอช พี อยู่แล้วเนาะไม่ต้องไปบอกอะไรเยอะเนาะ เอช พี เครื่องประดับนะครับเอ้ย เอช พี เครื่องป้องกันเห็นไหมมันจะเพิ่ม อัตราเลเวลคือเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเป็นเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกเนี้ยควรที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยควรใส่ให้หมดทุกเม็ดนะครับ อ่า เห็นไหมเพิ่มหนึ่งร้อยหกเอ้หนึ่งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นไหมมันเยอะนะ ผมพูดเลยว่ามันเยอะมากนะครับผมสำหรับเลือดเนี่ยคือ มันจะเพิ่มเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เลือดเลยนะครับผมจะเพิ่มเยอะมากนะครับ นี่คือเลือดเนาะ เอช พี เครื่องป้องกันนะครับจะเป็นเลือด อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกันครับผม เครื่องป้องกันนะครับ def เครื่องป้องกันนี่ก็ดีนะครับดีมากเหมือนกัน แนะนำว่าเป็นเปอร์เซ็นต์พวกเนี้ยที่ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยควรใส่หมดนะครับ อันนี้คือป้องกันเนาะ กัน damage นะ เอ ที เค อาวุธนี่สำคัญเลยครับ ควรใส่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะทำอะไรอะ ใส่ควรใส่ไว้เลยอะครับ เอ ที เค อาวุธก็คือเพิ่ม buff เอ ที เค นะครับบวกเนี่ยเห็นไหม บวกห้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเยอะนะ ต่อมาเป็นโซมุกเบรกครับผมเบรกตัวเนี้ยก็คือ damage สีฟ้าเหมือนเดิมอันนี้คือ damage ทั่วไปเนาะ damage สีฟ้านะครับ damage สีฟ้ามันก็เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเห็นไหม ขอโทษครับ โอเค มาต่อ สมมุติเบรก อันนี้คือ เอ ที เค เครื่องประดับเนี่ยมันควรใส่หมดเลยนะไอ้ที่เป็นอ่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับควรใส่ทุกเม็ดนะครับผม โอเค ทีนี้มาดู เอ ที เค ของผมดีกว่าไอ้มุกของผมเห็นไหมผมจะใส่เป็นเครื่องประดับ เอ ที เค อาวุธ แล้วก็เป็นเบรกนะครับแต่ผมผสมไง อ่าเป็นเบรกเห็นไหมเบรกเป็นเปอร์เซ็นต์ เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยหลังๆเนี่ยมันจะใส่ได้ทุกเม็ดนะครับผม แรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อย นะฮะแรกๆก็ใส่เป็นพวก damage ทั่วไปเนาะเดี๋ยว ผมมี ไอ ดี ไก่อยู่เนาะ เนี่ยเข้าดาวมี ไอ ดี ไก่ให้ดูนะฮะ โอเค เนี่ยมันจะไม่ยากเลยเห็นไหมเนี่ยสมมติอ่าเราต้องการผสมเนี่ยอ่าเหมือนผมที่ผมใส่โซมุกคู่เนาะเห็นไหมมันผสมได้นะฮะ เนี่ยผสมได้หมดเลย ผมจะผสมเล่นก็ได้อะ มันเหลือไง อ่าผสมเล่นไปเอ้าผสมไม่ได้ ไม่นี้หมดบ้าเลย โอเคสำหรับโซมุกนะครับผมก็จบกันเป็นเพียงเท่านี้เนาะนี่ก็คือการหาโซมุกสุ่มมาแหละ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วมันสุ่มได้เนาะ อันนี้ คือหอคอยเนาะเราควรใส่ไปนะครับ เนี่ยหอคอยเราต้องมา ยึดหอคอยเยอะๆนะครับผม สมุดอันนี้ก็คือทั่วไปเนาะที่ผมเล่าเมื่อกี้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ